วันนี้นะครับผมจะพาไปชมหนึ่งในเทศกาลที่เต็มไปด้วยสีสันและความตื่นเต้นจากจังหวัดชุมพรนะครับ นั่นก็คือประเพณีแข่งเรือขึ้นโขนชิงธง ซึ่งเป็น มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของที่นี่นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นตามผมไปดูนะครับ
นี่คือแม่น้ำหลังสวนที่มีความอุดมสมบูรณ์ วิถีความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่เรียบง่าย กำลังจะกลายเป็นสนามแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงในวันพรุ่ง อันเป็นการสืบทอดประเพณีที่มีมายาวนาน พื้นน้ำที่ใช้เป็นสนามแข่งเรือมีระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตร จากสะพานรถไฟถึงบริเวณหน้าวัดด่านประชากร สายน้ำจะถูกแบ่งออกเป็นสองสายคือ สายน้ำซ้ายและสายน้ำขวา โดยมีผืนผ้าใบโปรโมทการจัดงาน เป็นเส้นแบ่งเขต ที่วางไว้เป็นระยะระยะตั้งแต่จุดปล่อยเรือไปจนถึงเส้นชัย โดยเรือที่เข้าแข่งขันห้ามล้ำสายน้ำ นอกจากนี้ผืนผ้าใบดังกล่าวยังประดับเรียงรายสวยงาม สร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับอาคันตุกะผู้มาเยือน การฝึกซ้อมของฝีพายเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ทุกคนต่างทุ่มเทกำลังและฝึกฝนทักษะกันอย่างหนัก เสียงนับตามจังหวะของการจ้วงกระแทกของไม้พายลงบนผิวน้ำ แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความมุ่งมั่นที่มีอยู่ในทุกฝีพาย โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือ การเตรียมตัวและกำลังให้พร้อมที่สุดสำหรับวันแข่งที่กำลังจะมาถึง
ในส่วนของพิธีเปิดนะครับ เดี๋ยวพิธีกรจะให้สัญญาณนะครับ พิธีกรจะให้สัญญาณท่านประธานต้องกระชากหวายซึ่งเป็นเอกลักษณ์แห่งลุ่มน้ำหลังสวนในการแข่งขันเรือยาว ให้สัญญาณโดยการนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งคว้าแล้วเว้ยขอเสียงปรบมือและยินดีต้อนรับสู่งานประเพณีแห่พระแข่งเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ของการบรรยายขบวนพาเหรดเรือนะครับทางด้านหน้าของศาลาทางน้ำวัดด่านประชากรขอเรียนเชิญครับ
ต่อไป เป็นการบรรยายขบวนพาเหรดเรือทางน้ำ ในงานประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงชิงโล่และถ้วยพระราชทานแห่งลุ่มน้ำหลังสวน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่น ขอยกเอาบันทึก ของพระราชหัตถเลขา ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เมื่อวันที่เก้าสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง หรือตรงกับรศ หนึ่งศูนย์แปด มีความตอนหนึ่งว่า เรือที่ลงรับบรรทุกข้าวของ แลนำร่อง มีเรือโขนยางบ้านนอกสองลำ โขนทาสีเขียนลาย มีผ้าหน้า และผู้ได้ดิบ ผูกธงแดงเล็กๆตรงผู้ขึ้นมาข้างละสองคัน ลำหนึ่งอยู่ในยี่สิบหก ถึงยี่สิบเจ็ดพาย เห็นท่าจะเป็นเรือแข่ง ตามบันทึกดังกล่าว เรือที่นำร่อง ก็คือเรือมะเขือยำ และเรือสีนวล เรือมะเขือยำ เป็นเรือสังกัดวัดดอนชัย คือลำที่กำลังนำหน้ามานี่ครับ เรือมะเขือยำ เป็นเรือนำเสด็จ การประพาสทางชลมาศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เมื่อวันที่เก้า สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสามสิบสอง เรือมะเขือยำ เดิมเป็นเรือที่อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี หลวงพ่อไพ อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนชัย ได้นำมาจากจังหวัดสุราษฎร์ หวังจะเอาทำเรือแข่ง แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ ต่อมา หลวงพ่อกระจาง อดีตเจ้าอาวาส ได้ดำเนินการ เอามาปรับปรุงซ่อมแซม โดยให้ช่างพริ้ง ฤทธิ์มั่นคงทำการซ่อมแซม และเกิดเหตุอัศจรรย์ว่า เกิดนิมิต ฝัน ถึงแม่ย่านางเรือ บอกว่าถ้าหากเรือ นำมะเขือยำมาเซ่นไหว้ ก็จะมีชัยชนะอยู่เสมอร่ำไป ต่อมา ชาวบ้านเลยเรียกเรือลำนี้ว่าเรือมะเขือยำ เรือลำถัดมา
เมื่อถึงเวลาแข่งขัน เรือทุกลำต้องเข้าถึงสนามแข่ง และเข้าแข่งขันตามวันเวลาที่กำหนด โดยห้ามสละสิทธิ์ การแข่งขันเที่ยวแรกทุกรอบ คู่แข่งขันจะต้องจับสลากสายน้ำและเปลี่ยนสายน้ำในเที่ยวที่สอง การแข่งขันหากมีคะแนนเท่ากันให้ตัดสินด้วยการจับฉลาก เรือลำใดทุจริต จะปรับเป็นแพ้ตลอดปีการแข่งขัน เรือลำใดล้ำสายน้ำให้ปรับเป็นแพ้ในเที่ยวนั้น นอกจากนี้ยังมีกติกาปลีกย่อยอีกมากมาย ตอนนี้เรือทุกลำพร้อมแล้ว เราไปชมการแข่งเรือกันครับ
ที่เขาเข้ามาชมเรือคู่นี้กันประเภทภายในตำบลเป็นการพบกันระหว่างเจ้าแม่ไทรทองเทศบาลตำบลท่ามะพร้าวสายน้ำซ้ายเจอกับใครไม่เจอไม่เจอกับประกายเพชรอบตบางมะพร้าวสายน้ำขวาออกมาที่สามสิบสี่สิบห้าสิบนับกันไม่ถูกบอกกันไม่ได้ครับจะเข้าเราหลักที่หนึ่งปรากฏว่าสายน้ำซ้ายสายน้ำซ้ายในนามของเจ้าแม่ไทรทองเริ่มเหลื่อมล้ำขึ้นมาประมาณหนึ่งจุดคนว่ายังไงผ่านหลักที่หนึ่งขึ้นมาสายน้ำขวายังตามอยู่สายน้ำขวายังตามอยู่ประกายเพชรว่ายังไงประกายเพชรจากบางมะพร้าวยังตามอยู่ประมาณสองชั่วคน
ว่าแล้วยังไล่ตามอยู่ประมาณสองช่วงโค้งไม่มากไม่หมายไม่มากไม่หมายเข้าสู่หลักที่สองสถานการณ์ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมแต่ว่าทางซ้ายขวาทางซ้ายขวาในนามของปากกายเพชรจากบางมะพร้าวไล่บดไล่เบียดไล่เสียบไล่สีไล่ขยี้ไล่ตามขึ้นมาสถานการณ์แบบนี้มันไม่แน่ใจเลยเว้ยมันไม่แน่ใจเลยเว้ยว่าจะเข้าสู่หลักที่สามจะเข้าสู่หลักที่สามแต่ว่าเจ้าแม่สายทองจากเทศบาลตำบลท่ามะพร้าวที่นี้อยู่ห่างประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่มากไม่หมายสถานการณ์ยังคงเดิม
จะกอดคอจะกอดคอในนามบัญชานุ่นจะได้หรือไม่ได้เมืองหลังสวนขวาดอกขอแล้วเมืองหลังสวนขวาดอกขอเจ้าแม่จะปูดอกขอแล้วออกโขสุดขอทั้งคู่แล้วเมืองหลังสวนก็หัว ไปตะกอนครับ
การได้ชมการแข่งเรือจากริมฝั่ง มันเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่ยิ่งดูยิ่งอยากเข้าไปใกล้ จึงตัดสินใจลงเรือของคณะผู้จัดงาน มุ่งหน้าไปยังเส้นชัย เพื่อถ่ายภาพความเร้าใจในขณะชิงธง
ตอนนี้เรากำลังลงเรือนะครับ ลงไปในเรือเพื่อจะไปถ่ายทำที่หน้า ที่เขาชิงชิงธงจะไม่พี่หมูเขาเขาจะทำอะไร
เรือกรรมการ
เออเรือกรรมการธงนะครับ ตอนนี้คือจุดที่ว่า
จุดปล่อยเรือ
จุดปล่อยเรือนะครับ นี่เป็นจุดปล่อยเรือ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ครับ พาเรือพาเราไปนะครับ ไปส่งที่จุดปล่อยเรือ เราอยู่ในเรือนะครับ
แม้จะเป็นคนไม่ค่อยชอบนั่งเรือสักเท่าไหร่ แต่ความตั้งใจนั้นยิ่งใหญ่กว่า ความมุ่งมั่นที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคน กลับทำให้สายน้ำนี้กลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ เพราะนี่คือแม่น้ำหลังสวน สายน้ำที่มีการแข่งเรือมายาวนานทั้งสองฝั่งวันนี้เต็มไปด้วยสีสันของกองเชียร์จากหมู่บ้านต่างๆ แต่ละทีมแต่งกายด้วยชุดที่สวยงามสะท้อนเอกลักษณ์ชุมชนของตนเอง เสียงเชียร์ดังกึกก้องสอดรับกับเสียงดนตรีที่บรรเลงคลอกันอย่างสนุกสนาน มันเป็นการรวมพลังของพี่น้องชาวหลังสวน เพื่ออนุรักษ์และส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมของพวกเขาตอนนี้ผมอยู่ในเรือกรรมการที่เส้นชัยเรียบร้อยแล้ว เมื่อมองไปข้างหน้าเห็นเรือแข่งกำลังพุ่งทะยานเข้ามาเพื่อชิงธง เสียงเชียร์สองฝั่งคลองดังสนั่น นักพากย์เร่งจังหวะอย่างระทึก เรือก็ยิ่งเข้าใกล้มาทุกขณะ เป้าหมายคือแถบชัยทำด้วยหวายปลายธงสีแดง ผมก็พยายามหามุมถ่ายภาพมาให้ได้ มองจากจุดนี้ด้วยความไม่ชำนาญ ผมไม่สามารถแยกได้เลยว่าเรือลำไหนจะคว้าแถบชัยได้ก่อนกันแน่ เมื่อเรือลำที่ชนะชิงธงสำเร็จ นายหัวเรือจะดึงและกระชากแถบชัยติดไปกับมือ นั่นคือชัยชนะ ส่วนผู้ที่พลาดธงแห่งชัยชนะย่อมเป็นผู้แบกรับความพ่ายแพ้ จากนั้นกรรมการบนเรือจะนำแถบชัยซึ่งทำจากหวายประดับด้วยธงสีแดงผูกติดไว้ที่ปลายหวายกลับไปติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งเดิม แต่ผมอดคิดไม่ได้ว่าหากมีการแย่งแถบชัยซึ่งเป็นหวายพร้อมๆกัน แถบหวายอาจบาดมือนายหัวเรือบาดเจ็บก็เป็นได้ จึงได้ถามกรรมการถึงเรื่องนี้
เดี๋ยวจะเป็นการอธิบายว่าหวายเนี่ยเป็นมาอย่างไรครับ จากพี่คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมนายบุญเรือนพรหมติดในนามของลุงเล็กที่พวกชาวเรือเขาเรียกว่าลุงเล็ก เป็นคณะกรรมการต่อธงโดยเฉพาะ หวายที่เราทำนี่เราเอาเรามาเอาหวายชุมพร เราต้องเอาหวายหวายชุมพรเขาเรียกว่าหวายชุมพรนะไม่ใช่จังหวัดชุมพร เราเรียกว่าหวายชุมพรเอามาจาก ตำบลปากทรงอำเภอพะไออำเภอพะโต๊ะ รอยต่อระหว่างตำบลปากทรงกับจังหวัดระนอง อำเภอเมืองจังหวัดระนอง แล้วก็ เวลาเราไปตัดหวายนะเมื่อเราได้หวายมาแล้วเนี่ยต้องเอามาตากแดดให้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าวัน พอตากแดดเสร็จเราก็เอามา ลวกไฟหรือว่าถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านของของภาคใต้เขาเรียกว่าลนไฟ เอาลนไฟเสร็จแล้วเราก็เอามาเก็บไว้ แล้วก็เราใช้ผ้าสีแดงนี่ประกอบโอ้ย
ไม่เป็นไรครับ
ใช้ผ้าสีแดงเนี่ยมาตัดเป็นสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมชายธงไงจะเป็นสามเหลี่ยมชายธงอ่ะ เวลาเราผูกแล้วมันจะได้แบบนี้
มีลงยันด้วย
เนี่ย แล้วก็หวายชุมพรนี่มันจะมีมันเหนียวมันจะยืดหยุ่นมันเวลาเราขดเก็บแบบเนี้ยมันจะไม่หัก ไม่งอพอเราปล่อยเนี่ยสมมติว่าเรา ดึงมาแบบนี้พอเราปล่อยมือมันก็จะดีดไปแบบเนี้ยมันมีคล้ายๆมันมีสปริงอยู่ในตัวของมันอ่ะมีลักษณะพิเศษอ่ะหวายชุมพรนี่มันมีลักษณะพิเศษแบบเนี้ยเรางอมาแบบนี้แล้วมันก็ยังดีดไปไป นั่นได้ มันเหนียวมันมีคุณบัตรพิเศษเวลาเราเราเอามาลนไฟแล้วมันยางเนี่ยมันจะออกมาเคลือบผิวอ่ะรักษาผิวนี้ให้มันแข็งอ่ะให้มันแข็งให้มันคงทนอ่ะ แล้วก็ปากบอกธงที่เราใช้เมื่อเดิมเมื่อก่อนนี้นะเราใช้ไม้กระบอกไผ่ทำกระบอกธงแต่พอมาปัจจุบันนี้เราใช้ใช้เหล็กแป๊บสองนิ้วมาทำเป็นบอกธงเพราะว่าเราไม่ต้องทำทุกปีไงเรามาต่อเชื่อมกันข้างละสี่เมตรจากนี้ไปปลายนู้นละข้างละสี่เมตรฝั่งนี้ละสี่เมตรหวายที่เราใช้นี่ยาวข้างละห้าเมตร เวลาเราต่อธงมีอุปกรณ์ก็คือเราแยงหวายลงไปแบบนี้ แยงหวายเข้าไป แยงเข้าไปแยงเข้าไป แยงเข้าไป แยงเข้าไป นะพอทะลุแบบนี้ปุ๊บ เราค้างไว้ก่อน เราก็มาแยงฝั่งนี้อีก แยง เนี่ยพอทะลุ แต่หวายที่เราทำนี่เอาหวายชุมพรนั้นมันจะมีคล้ายๆว่ามีสปริงในตัวเวลาขดม้วนแบบนี้มันจะกระดิกตัวขึ้นแบบนี้ มันไม่หักมันไม่แตก อุปกรณ์ในการ ต่อหวายเส้นชัยของการแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงนี้ถ้าไม่มีหวายนะ ถ้าไม่มีหวายไม่ได้นี่เราจะแข่งไม่ได้การแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงเราต้องเอาจับเป็นหน่อย
ลำลำใกล้ๆกับเรือตัดสิน ขอความกรุณาห่างๆสักหน่อยนะครับ
นะ ต่อไป
อย่าเข้าใกล้จนเกินไปนะเพราะมันมีสายสมออยู่ด้วย ถ้าตัดขาดและยุ่งเลยครับ
ต่อ
ช่วยห่างๆกันสักหน่อยนะฮะขอบคุณมากครับเซฟเรือตัดสินด้วยครับขออนุญาตนะครับ ผู้ที่นำโดรนมาบิน
อุปกรณ์ในการต่อธงก็มีได้ มีผ้าเทปดำ ที่เรา
เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดชนกับของเจ้าหน้าที่ที่เขาถ่ายทอดสดครับและถ้ายิ่งท่านไม่ได้ขออนุญาต
ที่เราทำผ้าผ้าเพชรดำเนี่ยเพราะว่าจะให้เป็นเส้นเดียวกันน่ะถ้าเราไม่พันตรงนี้นะเวลาดึงมันจะขึ้นแบบนี้จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราพันผ้าเทปดำ
ครับเพื่อขออนุญาตครับ เมื่อไม่มีเรือหรือว่าให้เรือ
ให้หวายมันเป็นเส้นเดียวกันน่ะ เมื่อเมื่อต่อเสร็จเราก็พันแบบนี้ให้หวายมันเป็นเส้นเดียวกันเวลาดึงอ่ะจะคล่องแบบนี้ แล้วเราก็ทำขวาครอบ ที่ว่าเราได้ทำขวาครอบเพราะว่ากันมันจะดึงขึ้นกระดีดขึ้นแบบนี้ หวายต้องเอาหวายชุมพรแค่นั้นเองที่ว่ามาทำไอ้ธงเส้นชัยอ่ะ เขาเรียกว่าธงเส้นชัย แล้วว่าเวลาดึงไปปุ๊บ เวลาแข่งใหม่เราก็ต้องมาต่อใหม่อีกต่อคู่ต่อคู่เลยเอามาตัดตรงกลางแล้วก็ต่อใหม่แบบนี้ คู่ต่อคู่เราต้องทำกันแบบนี้เสมอไป
เราไป ข้ามฟากก่อน ได้เวลาแล้ว แล้วก็ปิดกระดับเจอกับสีนะแต่ขอบอกว่าขอบอกว่ามาดังตัวเราแล้วใครจะนำใครจะตามมองไม่เห็นมองเห็นแต่โดนสีเขียวสีแดงมาครับผมแต่เริ่มเข้ามาหลังที่หนึ่งขอบอกว่าไว้ไม่ว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยทางด้านขวาเริ่มดูดีเล่นน้อยเอาละครับคู่ปริศนาในปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดประเภทเอาพันที่สามประเภทเอาพันที่สามมาดูกันว่าทีมดูแลกระดูกของแล้วก็ทีมสายสีทำแตงจากจิตจะดูยังไงใครจะได้เสียที่สามออกไปในไทยนะครับสายน้ำ เอาละครับรู้นะครับว่าเที่ยวปีน้ำเที่ยวปีน้ำหลังสวนปีหกเจ็ดนะครับหกสมัยปีหน้าปีหกแปดเข้ามาวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดตุลาครับเอาละครับคู่นี้เปิดจากนี้แล้วเปิดจากนี้แล้วชุดของชุดของยอดสุราษฎร์ธานีชุดยอดสุราษฎร์ธานีไม่ยอมแล้วเปิดจากนี้นำไปประมาณผมจะผลก่อนไล่ตามไปตีมันแสงตีมันแสงไล่ตามไปตีมันแสงไล่ตามไปไปกระดานไปไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนี้บอกไปครับจะเข้าสู่หลักสุดท้ายแล้วเข้าสู่หลักสุดท้ายแล้วทั้งคู่ใส่เต็มที่ทั้งคู่ใส่เต็มที่ต่างคนต่างต่างคนต่างต่างคนต่างที่ต่างคนต่างใส่แล้วใส่แล้วมันจะมือมันจะมือตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วได้แล้วผมไม่สนใจแล้วมาจากความจะขอด้วยกันแต่ความคิดคนละเรื่องกันเอาละเว้ยตีอัดกันไปตีอัดกันไปตีอัดไปขณะเดียวกันรายการไม่ยอมยอมยอมออกผลเตียวผลแล้วจ้า
เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ กับบรรยากาศสุดมันของประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธง ของชาวอำเภอหลังสวน มันเป็นมากกว่าการแข่งเรือธรรมดา แต่เป็นการสืบสานประเพณีขึ้นโขนชิงธงที่สืบทอดมายาวนานเกือบ สองร้อย ปี
ที่สองสายขอ ปัจฉาพิภพขวา คู่ที่แปดสายงอ ที่หนึ่งสายงอ ที่อนุมานซ้าย
หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนมีความสนุกตื่นเต้นไปกับการแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงของชาวอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ
แม่จางปากราพิรัตขวา คู่ที่สิบสายขอ ที่สองสายงอเทพธงชัยซ้าย พบกับที่สองสายสอง
เรากำลังขึ้นเรือครับมีกู้ภัยเข้ามา
ครับสวัสดีครับ
ช่วยครับสุดยอดมากเลยครับ
สายคอ
ระวังนะครับ
สายสอง ปองชัยซ้าย พบกับที่สองสายขอ พัชชาพิภพ
โอ้ขอบคุณมากครับ
คู่ที่สิบ